สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับเสาร์นี้ครับพี่น้องเนาะแต่เสาร์เลยครับผมครับสายด่วนจากปู่ดังในย่านนี้ครับผมครับเพิ่นจะมา อ่า คัดให้เน้นๆครับพี่น้องเนาะ ให้ไปซื้อตัวนี้ครับผมย้ำคักๆเลยครับพี่น้องเนาะกับปู่สามแปดเมื่อว่างหันกับลางเต็มๆเด้อครับผม ลางเต็มๆครับพี่น้องเนาะปู่สามแปด ครับ เอา ในคลิปนี้ครับผมอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องครับหนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีครับพี่น้องเนาะจังใดก็ขอให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมกับแนวทางตัวเลขที่ เก่ามาเชียร์ นำเชียร์ได้นำเสนอสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ เอาครับพี่น้อง ไป รับชมรับฟังนำกันเลยครับพี่น้องเนาะสายด่วนจากปู่เลยครับผม
โล
ปู่ครับก็มาเชียร์การนมัสการปู่สามแปดครับผม
เอ้ เจริญพร
ครับ เอาปู่สายด่วนเลยบ่ครับผมย้ำเลยบ่ <laughs> ครับ ให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำนะปู่ครับ
เลขเลขบนตัวเก้าละศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง
คัดกรอง ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง
หลักร้อยศูนย์
หลักร้อยลงตัวที่ศูนย์แล้วครับผม
เลข เลขล่างบันนี่
ครับ
เก้าท้ายหลักหน่วยล่าง
ล่าง
ศูนย์เก้าตัวเดียว
เก้า ศูนย์เก้าเนาะปูว่ามันเก้าศูนย์เนาะ
กลับไปน้ำแน่จังหน่อยละ
<laughs> มันจะคือแปดสามสามแปด
<laughs> แต่ว่าอันปูเฮ็ดผิดอันบางหันอันลืมตัวโทษมัน
โอ้ ถ้าบ่ลืมสิเป็น
เลขล่างเลขล่าง
ถ้าบ่ลืมสิเป็น
หลักสิบ
ตัวใด
หลักสิบ หก เจ็ดศูนย์
หก เจ็ดศูนย์
หลักหลักหน่วยนี่ก็ สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์ ชุดเต็ม
เด่นเก้าสุดท้ายเลย
ครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า หกเจ็ดศูนย์นี่เป็นหลักสิบ หลักหน่วย
สี่เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์หลักหน่วย
สี่เก้า หลักหน่วย เน้นเม็ดเดียว ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าตัวเดียว
ครับ เลขเลขบนนี่ เป็นยังไงปู
เลขบนนี่สี่หนึ่งกับหาหนึ่ง
ครับ
หน่วยว่ามัน บ่บ่ผิดไปอีกแล้วนี่
ครับผม คัดคักแล้วนะปูนะบัดนี้
หลักร้อยศูนย์หลักร้อยศูนย์กับหา
ครับ
แต่ว่าปูศูนย์มันมันส้นศูนย์ไหล
อืม
ส้นศูนย์หลักหน่วย
ศูนย์กับหาแต่ว่า ศูนย์นี่ส้นหลาย
อัน สูตรหนึ่งนี่ สูตรสูตรหนึ่ง หลักสิบล่างมันเป็นแปดนะแปดแปดห้ากับแปดเก้า
สูตรนี้ก็เดินดีป่ะปู่
เดินดีคือกันถือคือกัน แปดเก้าตัวเดียวอันนี้สูตรนี้
อืม อีกสูตรหนึ่งเอาไว้กันนะปู่เนาะ
นั่นแล้วกันไว้แปดเก้า
มีสอง มีสองตัวครับผมศูนย์เก้ากับ
เออนั่นพี่ว่าศูนย์เก้าโอ้ถือดีแล้วเงา
แปด แปดยังกับปู่
ฮะ
แปดห้าเด้
แปดห้ากับแปดเก้าต้น นั่นสูตรนึงได้แปดห้ากับแปดเก้า
ครับผม แปดห้ากับแปดเก้า
มันมันช่วงเก่าคือเก่า อันสองสองตัวนี่หก หกกับเก้านี่ก็บ่ผิดจักเทียนมาตัวหนึ่งลัง
อืม
มันช่วงเก่าคือเก่า
ครับ
อันเบ้าออกน้ำกันกับหกเก้าโลด
ครับผม
โอ้ผู้วามศูนย์เก้าได้แล้วเลย
ศูนย์เก้า โอ้สูตรหนึ่งที่ปู่ว่าหกกับเก้าให้แต่ที่แต่คลิปแรก
บ่ผิดจักงวดเด้อ
ครับ
ศูนย์กับเก้า เงาคือเงาแห้ง
ครับผม นี่แหละครับผมปูมาย่ำ
บางหันกัน บาง
ว่าหันสามแปดแปดสาม
บางหันก็ บางหันก็มาสาม
ครับ
หกกับสามหกกับสามหกกับสาม
ว่า
หกกับสามออกสามสองหกกับสามออกสามแปดบานนี้เก้าหกกับเก้ามัน
โอ้หกว่ามาจักเทียเลย
นั่นแหละ
จะมาเก่า
หกกับสามออกสามสองหกกับสามออก สามแปด หกกับเก้ามัน
ออกเก้าศูนย์
นั่นแหละเก้าศูนย์ศูนย์เก้ากลับไปรวด
<laughs> ศูนย์เก้านำครับผม
กูกูว่าโอ้ยกูมั่นใจแห้งก็เก่าแห้งอีกเนี่ย
ครับผม แห้งก็
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
แห้งก็งวดว่างหันอีกเนาะปู
โอ้ยขักก็ประมาณสูตรอันสูตรสองตัวนี่ สูตรหนึ่งได้ได้เก้าสูตรหนึ่งได้ศูนย์เด้อ
อืม
อืม
สุด
ห้าก้อนสูตรหนึ่งได้แปดสูตรหนึ่งได้สาม
โอ้
มันออกสามแปด
ครับ
งวดนี้ งวดนี้มันได้เก้า สูตรหนึ่งได้ศูนย์เก้าศูนย์งวดนี้
โอ้
พี่บ้านรักหน่วยอันลงเก้านั่น บ่ทันผิดจักเทีย
โทษจะเป็นศูนย์เก่านะปูนะ
ศูนย์เก้าตัวเดียวแหละปูเน้น
ครับ
ปูซื้อลอตเตอรี่หลายอ่ะ
โอ้ครับผม
ศูนย์เก้าปู ปูไรบางเอ้าเฮ็ดผิดตัวงวด ที่แรกคนเรียกลัง บ่ผิดจักเทียดอกสูตรนี้ก็ได้
ครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ
สูตรหนึ่งก็ นี่แหละนี่มันมาอย่างที่ละเลข
ศูนย์เก่า
ศูนย์เก้านี่แหละปูว่ามันแน่นอนครับนี่สูตร นี่เด้องวดบางหันก็ได้แปดแปดกับสาม งวดนี้ก็ได้เก้ากับศูนย์ศูนย์นี่
ครับ
ห้าก้อนกับสามกับสองมันออกสามสองงวดนึงก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์ศูนย์หนึ่งได้ศูนย์ออกศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งได้ห้าศูนย์หนึ่งได้เก้าออกห้าเก้า ศูนย์หนึ่งได้เจ็ดศูนย์หนึ่งได้สาม มันออกสามเจ็ด สูตรหนึ่งได้เก้าสูตรหนึ่งได้สี่ออกเก้าสี่
มันมันมัน
สูตรนี้ได้เก้าสูตรนี้ได้ศูนย์
ครับ
เก้าศูนย์วันนี้
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผม
สูตร สูตรนี้ก็ได้ได้เก้ากับหา ส่วนเก้าคือเก้า
ครับ
ห้าก้อนกับแปดกับหกมันมันส่วนแปด
ครับ
นี่ก็หกกับสองก็ออกสามสองส่วนสอง นี่ก็ถือดีด้วยกันส่วนเก้าเบิดเลยแน่นอนเก้าวิ่งเก้าลังอย่างเดียว
ครับ เก้าล่างอย่างเดียววิ่งครับผม เอาปู ที่ฝ่าล่วงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมบัดนี้
เออมีเท่านี้ละ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี อย่าเผลอนะครับพี่น้องก็ติดไว้น้ำเหล็กปูนี่แหละครับผม ครับ เลขบนกับทำเมนมาตัวนี้กับเฮ่ แต่ปูสามแปดนี่แหละครับพี่น้องเนาะศูนย์สี่หนึ่ง <laughs> ครับผมเต็มเต็มครับผม เอาก็มาเชียร์กับสิรบกวนปูซ้ำนี่เด้อครับปู
เออเจริญพร
ครับนมัสการ
ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งนี่ละ
ครับปู
บน
สาธุครับ
เอาแค่นี้ละโชคดีเจริญพร
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ปูสามแปดโทรมาด่วนเลยครับพี่น้องเนาะ เลขบนก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่ครับผม ศูนย์สี่หนึ่งครับพี่น้องหลักร้อยเพิ่นมีศูนย์ครับกับหาได้ครับผมแต่ว่าเพิ่น ให้เหลือตัวเดียวก็คือศูนย์นี่แหละครับผม แต่ตัดเลนก็จะเป็นสี่หนึ่งหาหนึ่งครับพี่น้องเนาะสามตัวก็เป็นศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หาหนึ่งครับ มาที่เลขล่างครับผมว่าหันเพิ่นกับเข่าสามแปดแปดสาม งวดนี้วิ่งเก้า เป็นหลักหน่วยได้อครับพี่น้อง ศูนย์เก้าครับพี่น้องเนาะ ก็กันไว้นำครับผมเก้าศูนย์นำ เพื่อนให้ชุดเต็มหลักสิบล่างมานำกับหลักหน่วยล่างครับ สิบล่างหกเจ็ดศูนย์ หน่วยล่างสี่เก้าศูนย์ครับผม แต่ว่าส่วนหลายที่สุดครับพี่น้องเนาะคือศูนย์เก้าเก้าศูนย์ครับเอากันไว้อีกสูตรหนึ่งครับพี่น้องเนาะแปดห้ากับแปดเก้าครับท้ายคลิปนี้ เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ